การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านใหญ่ที่ผู้คนอยู่กันอย่างสุขสงบ มีเศรษฐีผัวเมียคู่หนึ่งนามว่า คุณทศกับแม่เพนสองผัวเมียนี้ร่ำรวยล้นฟ้า มีที่นาเรือกสวนไร่นามากมาย วัวควายนับร้อยฝูง ทองคำก็เก็บไว้เต็มไหเต็มโอ่งแต่ถึงจะมีเงินทองขนาดไหน ทั้งสองก็มีความทุกข์ใจอย่างหนึ่ง คือมีลูกเพียงคนเดียวเป็นชาย นามว่าหนูบุญ เพราะว่าพวกเขารอคอยลูกมานานนับสิบปี กว่าฟ้าจะประทานหนูบุญมาให้ คุณทศกับแม่เพนก็เลยรักลูกชายดั่งแก้วตาดวงใจ อยากได้อะไร ทั้งสองคนก็ต้องรีบหามาให้ อยากกินอะไรก็หามาให้กิน อยากได้อะไรดีๆก็ทุ่มเทซื้อมาประเคนให้หมด แม้บางทีหนูบุญจะงองแง ดื้อดึง ก้าวร้าวกับคนอื่น แต่สองผัวเมียก็หาได้ว่าไม่ เด็กน่ะมันยังไม่รู้เรื่อง โตไปเดี๋ยวก็หาย ว่าแล้วก็ลูบหัวลูกชายอย่างเอ็นดู วันเวลาผ่านไป หนูบุญยิ่งโตก็ยิ่งถูกตามใจจนเคยตัว ไม่รู้จักคำว่าพอ ไม่รู้จักคำว่าผิด ใครขัดใจหน่อยก็โวยวาย ใครเตือนหน่อยก็โกรธา หนักเข้าถึงขั้นยกมือทำร้ายเด็กเล็กๆ คนใช้ในเรือน และสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็พลอยโดนไปด้วย อย่ามาห้ามข้านะ ข้าจะทำอะไรก็เรื่องของข้า หนูบุญตะโกนลั่น เวลาแม่บ้านคนไหนขัดใจ ครั้งหนึ่งเด็กเลี้ยงควายในไร่ เพียงแค่ทำกุญแจเรือนของเล่นของหนูบุญหาย หนูบุญถึงกับผลักเด็กคนนั้นล้มลงกับพื้น เอาไม้เรียวยาวฟาดไม่ยั้ง เด็กคนนั้นร้องไห้โฮ วิ่งกลับบ้านไปหาแม่ของตัวเอง ทางเนื้อตัวฟกช้ำดำเขียว ชาวบ้านทั้งหลายที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ส่ายหัว สงสารเด็กแต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปาก เพราะรู้ดีว่าหนูบุญ เป็นลูกรักของเศรษฐีขุนทศ พ่อแม่หนูบุญทั้งรักทั้งห่วงชนิดที่ว่า ถ้าใครมาแตะต้องลูกเขาก็เหมือนแตะต้องตัวเอง อย่าไปยุ่งเลย เดี๋ยวจะถูกขุนทศเอาเรื่องเอาราว ชาวบ้านคนหนึ่งกระซิบกับอีกคน เฮ้อ เด็กอะไรหนอ โตขึ้นจะเป็นยังไง อีกคนก็ถอนหายใจยาว แต่ดูเหมือนเสียงเตือน เสียงห่วงใยเหล่านั้น จะไม่มีวันไปถึงหูของคุณทศกับแม่เพน ทั้งสองยังคงลูบหัวลูบหางลูกชาย ชื่นชมว่าลูกตัวเองนั้นเก่งกล้า บ้างก็พูดว่า เด็กมันขี้เล่นน่ะอย่าไปถือสาเลย ลูกข้าไม่ผิดหรอก ไอเด็กเลี้ยงควายนั่นมันซุ่มซ่ามเอง เพราะถูกตามใจจนเกินขอบเขต หนูบุญจึงยิ่งลำพองใจ กำเริบเสบสาร วันๆเอาแต่เที่ยวเตร่ ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย รังแกคนด้อยกว่าตัวเอง ใครห้ามใครเตือนก็มิอาจเปลี่ยนความคิดดื้อดึงในใจได้ ไม่มีใครรู้เลยว่าความเสียคนของหนูบุญที่กำลังก่อตัวขึ้นนั้น จะนำภัยพิบัติครั้งใหญ่ มาสู่ครอบครัวของเศรษฐีคุณทศในอนาคตอันใกล้ พอวันเวลาผ่านพ้นไป หนูบุญก็เติบโตเป็นชายหนุ่มเต็มตัว รูปร่างสมชาย หน้าตาพอใช้ ท่าทางโก้เก๋เพราะเสื้อผ้าดีๆ ที่พ่อแม่หาซื้อให้ แต่นิสัยกลับไม่ได้ดีตามอายุเลยแม้แต่น้อย เมื่อโตเป็นหนุ่ม ชาวบ้านจึงเรียกเขาว่าคุณบุญ ด้วยเกรงใจฐานะ แต่ความจริงในใจก็รู้กันทั่วว่า เขาไม่ใช่คนที่ควรเคารพเลยแม้แต่น้อย คุณบุญชอบเที่ยวเตร่เข้าบ่อนเล่นการพนันแทบทุกคืน กินเหล้าเมายาอย่างไม่รู้จักอายใคร เงินทองที่พ่อแม่ให้ใช้วันหนึ่ง ก็หมดไปกับการเล่นไพ่เล่นถั่วโป น้ำเต้าปูปลา กับเหล้าขาวในบ่อนใต้ถุนเรือนของพ่อค้าหัวใสคนหนึ่ง คุณโทษกับแม่เพนตอนแรกก็ยังตามใจลูกอยู่เหมือนเคย แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เงินในไหทองเริ่มพร่องลงทุกวัน ทั้งวัวควายที่นาที่สวนก็เริ่มถูกคุณบุญนำไปจำนำเพื่อเอาเงินมาลงบ่อน บุญเอ๋ยพ่อว่าเองพอได้แล้วนะลูก เอาเงินไปลงบ่อนมันมีแต่เสีย คุณโทษเอ่ยเตือนเสียงอ่อน นั่นสิลูก เงินที่เองเอาไปมันเป็นค่าข้าวค่าน้ำทั้งเรือเลยนะ แม่เพนก็พลอยพูดตาม แต่คุณบุญกลับตวาดลั่น พ่อแม่ไม่ต้องมายุ่ง เงินนี่ข้าใช้เอง จะเอาคืนได้กี่สิบเท่า พ่อแม่ไม่รู้อะไร อย่ามาขัดโชคเขากันแล้วกัน สองตายายได้แต่ถอนใจเฮือกใหญ่ ความรักกลายเป็นความเหนื่อยหน่าย ความหวังว่าลูกชายจะสืบทอดกิจการเริ่มริบหรี่ลงทุกวัน แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งบ้าน ทั้งหมู่บ้านสะเทือนใจกว่าเรื่องเงินทอง ก็คือพฤติกรรมด้านหญิงของคุณบุญ วันหนึ่งเขาเกิดไปถูกใจเมียชาวบ้านคนหนึ่ง นางชื่อดาวเรือง เป็นหญิงสาวผิวพอง รูปร่างสะสวย พูดจาอ่อนหวาน มีผัวเป็นคนขยัน ชื่อว่าไอ้ทอง ทำไร่ทำนาด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่เคยขาดตกบกพร่อง คุณบุญไปพบดาวเรืองเข้าในตลาดก็เกิดอยากได้ พอรู้ว่ามีผัวอยู่แล้วก็หาได้แยแสไม่ เขาส่งคนเอาเงินไปให้ ซื้อของสวยๆงามๆมาประเคน แอบจ้างคนสอบแนม จนรู้จังหวะที่เจ้าทองไม่อยู่บ้าน แอบไปเกี้ยวพาราสีดาวเรืองถึงเรือนแทบทุกวัน แรกๆดาวเรืองก็ไม่ยอม แต่มนเงินมนทองและคำหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าของคุณบุญ ก็ทำให้ใจหญิงอ่อนลง จนสุดท้ายก็ยอมรับลอบมีสัมพันธ์กับเขา ข่าวลือกระฉ่อนไปทั่วหมู่บ้าน ว่าคุณบุญแย่งเมียชาวบ้าน แม้จะไม่มีใครกล้าเอ่ยตรงๆ แต่ต่างคนต่างซุบซิบ จนเรื่องได้ถึงหูของเจ้าทองเข้า ชายผู้ซื่อตรงและรักเมียปานชีวิตถึงกับเลือดขึ้นหน้า หัวใจแตกเป็นเสียงๆ แต่ก็พยายามสงบใจไว้ เพราะอีกฝ่ายคือคุณบุญ ลูกเศรษฐีผู้ถืออำนาจเงินทองในหมู่บ้าน แต่ใช่ว่าความอดทนจะยั่งยืนตลอดไป เจ้าทองเริ่มหายหน้าไปจากทุ่งนา เริ่มไม่ค่อยพูดจากับใคร บางวันเห็นนั่งมองมือ มองฟ้ามองลมอย่างคนไร้จิตวิญญาณ บางก็ได้ยินเสียงเขาพูดกับตัวเองเบาๆว่า มันแย่งเมียข้า ข้าจะไม่ยอมแน่ มันทำลายข้า ข้าก็จะล้างมันให้สิ้นเหมือนกัน กลิ่นอายแห่งการล้างแค้นเริ่มลอยนวลอบอวลอยู่ในสายลม เมื่อข่าวลือเรื่องคุณบุญกับดาวเรืองลุกลามจนปิดไม่มิด คุณทศและแม่เพนก็เกิดความรู้สึกอาย ถึงแม้จะรักลูกปานใด แต่ทั้งสองก็ยังมีศักดิ์ศรี ไม่ยอมก้มหัวให้ความชั่วร้ายของลูกตนเอง วันหนึ่ง คุณทศเอ่ยปากเด็ดขาดต่อหน้าลูกชายว่า เอ็งอย่าพาเมียชาวบ้านเขามาเหยียบเรือนข้าเป็นอันขาด ข้าไม่ยอมหรอก ถึงข้าจะรักเอง แต่เรื่องอัปรีแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น แม่เพนเองก็พูดเสริมทั้งน้ำตา บุญเอ๋ย เลิกเสียเถิดลูกเอ๋ย อายฟ้าอายดินบ้างเถิด อย่าทำร้ายคนอื่นแบบนี้เลย แต่คุณบุญหาได้ยอมฟังไม่ กลับโกรธจัดตะคอกลั่นบ้านว่า ถ้าพ่อแม่ไม่ยอมรับเมียข้า งั้นข้าก็ไม่ขออยู่ร่วมเรือนกับพ่อแม่อีก ในความโกรธาเกรี้ยวกราด คุณบุญรื้อค้นตู้เหล็ก หอบเอาเงินทองที่คุณทศกับแม่เพนสะสมไว้ชั่วชีวิตไปจนเกือบหมด ทั้งถุงเงินถุงทอง รวมทั้งโฉนดที่นาที่สวนที่ไร่ เขากวาดใส่กระสอบจนเต็ม แล้วแบกออกจากเรือนไปหน้าตาเฉย คุณทศพยายามเข้าไปขวาง แต่คุณบุญกลับผลักพ่อของตนจนล้มกลิ้งกลางลานเรือน ไอ้ลูกไม่รักดี เอ็งทำแบบนี้กับพ่อแม่ได้ยังไง แม่เพ็ญคร่ำครวญแทบขาดใจ แต่คุณบุญหาได้ใยดีไม่ เขาแบกสมบัติออกไปสร้างเรือนหลังใหม่ตรงท้ายหมู่บ้าน สร้างอย่างหรูหราตระการตา เอาดาวเรืองมาอยู่ด้วย เสวยสุขตามใจปรารถนา ทั้งสองใช้เงินทองราวกับน้ำไหล วันๆกินแต่ของดีๆ เสื้อผ้าก็ต้องใช้ผ้าไหมผ้าฝ้ายอย่างดี เครื่องประดับทองหยองก็ห้อยเต็มคอเต็มข้อมือ ขณะที่เรือนเก่าของคุณทศกับแม่เพนนั้น เหลือเพียงความว่างเปล่า สมบัติที่เคยมีก็หายไปหมดสิ้น เหลือแต่เรือนเก่าโทรมๆกับผัวเมียแก่สองคน ที่นั่งมองหน้ากันด้วยน้ำตานองดวงตา แต่ถึงยากจนลำบากเพียงไร คุณทศกับแม่เพนก็ไม่ยอมไปขอพึ่งพิงใคร ด้วยความอายและรักษาศักดิ์ศรีไว้เหนือลมหายใจสุดท้าย เรามันโง่เองตามใจลูกจนเสียคน คุณมั่งพูดเสียงสั่นๆ ใช่ ลูกเรามันเป็นอย่างนี้เพราะเราเอง ถึงมันจะทิ้งเรา แต่เราก็ยังรักมันอยู่ดี แม่เพนปล่อยน้ำตาไหลพราก สองผัวเมียได้แต่นั่งห่อเหี่ยวใจ อยู่ริมชานเรือนเก่า รอคอยด้วยความหวังลมๆแล้งๆ ว่าสักวันหนึ่ง ลูกชายที่เคยเป็นแก้วตาดวงใจ จะกลับตัวกลับใจได้บ้าง ทว่าเส้นทางของคุณบุญนั้นกำลังมุ่งตรงสู่ความพินาศ โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย เรื่องราวที่คุณบุญเนรคุณพ่อแม่ หอบสมบัติออกไปเสวยสุขกับดาวเรือง กระฉ่อนไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ใครต่อใครต่างก็ซุบซิบกันสนั่นลั่นทุ่ง ไอ้คุณบุญนั่นนะหรือลูกอกตัญญูแท้ๆ พ่อแม่เลี้ยงมาจนโต กลับทำได้ลงคอ แม้คนในหมู่บ้านจะไม่มีใครกล้าเอ่ยปากต่อหน้าคุณบุญ แต่สายตาเย็นชาและความเหินห่าง ก็เริ่มลอยอบอวลไปทั่ว เมื่อเจอกันในตลาดหรือลานวัด ผู้คนก็พากันเมินหน้า เด็กๆยังเอาไม้กวาดตีพื้นไล่เวลาเห็นเขาเดินผ่าน ส่วนเจ้าทองผัวเก่าของดาวเรืองนั้น พอได้ยินข่าวเข้าก็เหมือนน้ำมันราดกองไฟที่กำลังลุกโชน มันแย่งเมียข้า มันทำลายข้า แล้วยังทำลายพ่อแม่ของมันอีก ข้าไม่ยอมแน่ ไอ้ทองกัดฟันกรอด มือกำจอบแน่นจนเส้นเลือดปุด รอคอยโอกาสสะสางความแค้นในใจทุกวันทุกคืน ทางฝ่ายคุณบุญกับดาวเรืองแม้จะเริ่มต้นด้วยความสุข กินของดีใช้ของแพง แต่ด้วยนิสัยสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายเงินทองราวกับทิ้งลงแม่น้ำ สุดท้ายเงินก้อนโตก็ร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว ทองคำที่ห้อยเต็มตัวก็ค่อยๆถูกถอดออกขายทีละชิ้น ไร่นาที่เคยครอบครอง ก็ถูกขายทอดตลาดให้ชาวบ้าน ในระยะเวลาไม่ถึงปี บ้านหรูที่สร้างอยู่อย่างฟู่ฟ้า ก็เริ่มทรุดโทรมจนเห็นได้ชัด เมื่อเงินหดหาย ชีวิตสุขสบายก็พลอยหดตาม คุณบุญกับดาวเรืองจึงทะเลาะกันบ่อยขึ้น ก็เองนั่นละใช้เงินเปลืองนัก คุณบุญตวาดเสียงลั่น และตัวเองล่ะ ไปล้างบ่อนมาไม่รู้กี่ครั้ง ดาวเรืองไม่ยอมแพ้ ต่างฝ่ายต่างโยนความผิดไปมา ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความรัก และหวานชื่นเหมือนเมื่อตอนแรกพบเจอ และวันหนึ่งวันแห่งการสะสางบัญชีแค้นก็มาถึง เจ้าทองในชุดชาวไร่เก่าๆ แต่ตาแดงก่ำด้วยไฟแค้น บุกเข้ามายังเรือนของคุณบุญ ในยามสายที่แดดร้อนเปรี้ยง เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง พุ่งเข้าชกคุณบุญเต็มแรง จนล้มคว่ำกระแทกพื้น คุณบุญพยายามจะลุกขึ้นสู้ แต่เจ้าทองคว้าท่อนไม้แถวนั้นขึ้นมาฟาดซ้ำไม่ยั้ง ดาวเรืองกรีดร้องลั่น วิ่งหลบมุมห้องด้วยความตกใจ มึงมันคนทรยศ แย่งเมียคนอื่น อกตัญญูไม่พอ ยังทำลายพ่อแม่ตัวเองอีก วันนี้ข้าจะให้มึงจำจนวันตาย เจ้าทองตะโกนลั่น พร้อมกับฟาดไม้ลงอีกครั้ง คุณบุญนอนแน่นิ่ง เลือดไหลอาบหน้า อ่อนแรงจนแทบกระดิกตัวไม่ได้ เจ้าทองหันขวับไปทางดาวเรือง คว้าแขนหญิงสาวกระชากลากออกจากเรือนอย่างไม่ปราณี ไปกับข้า เอ็งเป็นเมียข้าไม่ใช่เมียมัน เขากล้าวเสียงกรรโชก ดาวเรืองร้องไห้ปานจะขาดใจ แต่ก็ไม่กล้าขัดขืน ถูกลากตัวหายลับไปกับเจ้าทอง ท่ามกลางเสียงซุบซิบของชาวบ้านที่คอยมองจากระยะไกล ปล่อยให้คุณบุญนอนจมกองเลือดอยู่ในเรือนเก่าโทรมๆที่ไร้ทั้งเงินทอง ไร้คนรักและไร้แม้แต่ความเมตตาจากผู้คน ชีวิตที่เคยคิดว่าตนเองยิ่งใหญ่ กลับกลายเป็นเพียงเศษสวะที่ไร้ค่าในสายตาใครๆ เสียงตะโกนโหวกเวกจากลานหน้าบ้านขุนทศกับแม่เพนดังขึ้น ท่ามกลางบ่ายร้อนๆ เร็วๆเถอะพวกท่าน คุณบุญโดนทำร้ายแทบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว ทันทีที่ได้ยินข่าวร้าย ผัวเมียชราที่กำลังนั่งปะชุนเสื้อผ้า อยู่ริมชานบ้าน ถึงกับทำของหล่นจากมือ หน้าซีดเผือด ร่างกายแทบหมดเรี่ยวแรง บุญลูกข้า แม่เพ็ญคร่ำครวญเสียงแผ่ว น้ำตาไหลพรากทันที คุณทศไม่รอช้า คว้าไม้เท้า แล้วออกเดินกระย่องกระแย่งเต็มกำลัง แม้หัวใจจะบีบรับแน่น แทบขาดใจ แต่ก็ยังฝืนก้าวไปหาลูกชาย ชาวบ้านหลายคนช่วยกันพยุงสองผัวเมียไปยังเรือนของคุณบุญ พร้อมกันนั้นก็มีคนวิ่งไปตามหมอยาประจำหมู่บ้านมาด้วย เมื่อถึงเรือน ความสลดก็เข้าก่อกุมใจ คุณบุญนอนแน่นิ่งอยู่บนฟูกเก่าๆ เลือดแห้งกรังทั่วหน้าและแขนขา ร่างกายฟกช้ำดำเขียวจนแทบจำไม่ได้ว่าเคยเป็นชายหนุ่มรูปงาม แม่เพนรีบเข้าไปประคองลูก ทั้งร้องไห้ทั้งเรียกชื่อเขาเสียงสั่นเครือ บุญเอ๋ย ลูกเอ๋ย แม่อยู่นี่แล้ว หมอยารีบตรวจดูอาการก่อนจะส่ายหน้าช้าๆ สีหน้าเคร่งเครียด ข้าว่ากระดูกสันหลังมันหักนะ ถึงรอดก็คงลุกเดินไม่ได้อีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆกระแทกกลางใจคุณทศกับแม่เพน สองตายายได้แต่นั่งปล่อยโฮ กอดลูกที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงหน้า ความเสียใจถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ทั้งโกรธตัวเอง ทั้งโทษตัวเองที่ตามใจลูกจนเสียคน ข้าผิดเอง ข้าผิดเองทั้งนั้น คุณทศพูดซ้ำไปซ้ำมาราวกับคนเสียสติ หมอยาและชาวบ้านช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนจะช่วยกันยกคุณบุญขึ้นเกวียนแล้วพากลับไปที่เรือนเก่า แม้เรือนจะโทรมจนเกือบพัง แต่ก็ยังมีมุมหนึ่งที่แม่เพนกวาดถูไว้ เป็นที่ให้ลูกชายพักรักษาตัว ตลอดหลายเดือนต่อมาคุณมั่งกับแม่เพนเฝ้าดูแลคุณบุญอย่างไม่ห่าง ทั้งป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดตัวล้างแผล เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่เคยมีคำว่าท้อถอยหรือรังเกียจ มีแต่ความรักความห่วงใยที่ไม่มีวันหมด แม้หัวใจจะร่ำร้องด้วยความเจ็บปวด แต่สองผัวเมียชราก็ยังเลือกให้อภัยลูกชาย ที่ทำร้ายพวกเขาอย่างแสนสาหัสในอดีต วันเวลาค่อยๆล่วงไป แม้คุณบุญจะไม่สามารถเดินได้เหมือนเดิม แต่ด้วยความพยายามและแรงใจจากพ่อแม่ เขาก็สามารถพลิกตัวเองได้บ้าง ลุกนั่งพิงหมอนได้บ้าง และหัดใช้แขนข้างที่ยังมีแรงหยิบจับของเล็กๆน้อยๆได้ วันหนึ่ง คุณทศกับแม่เพนตัดสินใจขายเรือนของลูกชาย ที่เคยซื้อไว้ตอนอยู่กินกับดาวเรือง เมื่อขายได้เงินก้อนโต คุณทศกับแม่เพนก็นำมาใช้จ่ายดูแลลูกชาย ซื้อยาซื้ออาหารและซ่อมแซมเรือน ให้ได้อยู่อย่างพอเพียง แม้ชีวิตจะไม่หรูหราอีกต่อไป แต่หัวใจของครอบครัวนี้ก็กลับมามีความหมายอีกครั้ง ด้วยสายใยรักที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าลูกจะผิดพลาดเพียงใดก็ตาม